ฉันไปข้างนอกนะพ่อ
เอาเดี๋ยวอันนี้สรุปมันประโยคขอร้องหรือประโยคบอกเล่ากันแล้วเนี่ยพ่อยังไม่ได้อนุญาตเลย
ประโยคบอกเล่า
เฮ้ย
ดี โอเค จัดการสุภชัยเรียบร้อยแล้วครับพ่อกำนัน
เดี๋ยวแกตามไปดูยายมีนนะ ฉันสังหรณ์ใจว่ามันต้องก่อเรื่องอีกแน่ๆ
ได้จ้ะ
เฮ้ย นั่นมันประตูนะเว้ย จะปิดเบาๆไม่ได้หรือไงฮะ โอ้ จะไปจะมาเหมือนคนธรรมดาก็ไม่ได้หรือไงนางลูกคนนี้เนี่ย ยายมีน นางมีน นางมีน ลูกไม่รักดีมานี่เลย
โอ๊ยพ่อ
มานี่เดี๋ยวนี้ ขยันสร้างเรื่องจริงๆตั้งดีฮะแกก่อเรื่องอะไรไว้อีกแล้วแกก่อเรื่องอีกแล้วเหรอฮะก่อเรื่องอีกแล้วก็ตีให้เจ็บนะสิฮะ พ่อบอกแกแล้วจะไม่ให้อยู่เฉยๆอย่าสร้างเรื่องฮะนี่แกไปผลักหัวอ่อนจนตกเลือดขนาดนี้ ไอ้เอกมันคงเอาแกไว้หรอก
แล้วพ่อจะให้ฉันทำไงฉันเกลียดมันเกลียดลูกมันไอ้พวกมันหัวใจ
ทำไม่ตกฟากเลยทำไม่ตกฟากเลยแกคิดไม่ได้เลยยังไงว่าพวกเราจะซวยกันทั้งตระกูลเนี่ย
ต่อให้พ่อตีฉันให้ตายฉันก็ไม่สำนึกผิดหรอกนะ โชคดีแค่ไหนแล้วที่มันแค่แทงลูก ถ้าฉันให้ไอ้ชัยไปจัดการมีหวังมันได้ตายทั้งกลมแน่
มีน เฮ้ย แค่หมอน้ำตาลคนเดียวแกยังไม่พออีกเลยนังลูกโง่
ไอ้ชัยมันไปฟ้องพ่อเหรอ พ่อ พ่อ พ่อ
พ่อไม่รู้จะพูดกับแกยังไงแล้ว เพราะความไม่รู้จักคิด และเอาแต่ใจของแก พ่อต้องฆ่าไอ้ชัยปิดปาก นี่สรุปมึงจะบอกกูได้หรือยัง ว่ามึงกลับมาที่นี่ทำไม
ผมบอกพ่อกำนันไปหมดแล้วครับว่า ผมกลับมาเยี่ยมญาติจริงๆครับ
มึงจะให้กูเชื่อมึงได้ยังไง ในเมื่อมึงไม่เคยมีญาติที่นี่ เฮ้ย ลูกสาวกูโทรหามึงทำไม
พ่อจะฆ่ามันทำไม มันทำมาตั้งกี่เรื่องแล้ว ไม่เห็นจะแดงสักเรื่อง
โอ้โหหนึ่งลูกโง่เอ้ย ก็เพราะแกมันโง่อย่างนี้ไงแกมันสับเพร่า ถ้าแกทิ้งร่องรอยอะไรไว้เนี่ยแล้วตำรวจไปตามเจอที่ไอ้ชัยพวกเราได้ชิบหายกันหมด จะให้พ่อปล่อยมันไว้มาซัดทอดพวกเราเหรอ
ความสัมพันธ์ของเราตอนนี้มันคลุมเครือมากเลยนะคะเอก หรือว่าถ้าเอกจะเลือกนิลาออนมินก็จะได้ตัดใจค่ะ
อย่าพูดแบบนี้สิมีน ตอนนี้ออนเขาตั้งท้อง คุณย่าก็ให้ผมมาพาเขาไปฝากครรภ์ อย่าคิดมากเลยนะ ถ้าเป็นคุณน่ะผมก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกัน
ก็ได้ค่ะ แต่พรุ่งนี้เอกต้องพามีนไปกินข้าวนะคะ เพื่อชดเชยความผิดครั้งนี้
ได้เลย ครั้งนี้ผมจะพาคุณไปทานข้าวให้ได้
ให้มันจริงเถอะค่ะ ถ้าเอกทำไม่ได้ มีนบอกเลยนะคะ ว่ามีนจะทำให้เอกเสียใจไปตลอดชีวิต
ผมขอคุยด้วยหน่อย
ขออย่างเดียว จับมันสองคนเข้าคุกให้ได้
ผมจะหย่ากับนิราออน และผมจะกลับมาคบกับมีน
นี่มันเป็นข่าวดีที่สุดเลย
น่าจะมีลูกไม้อะไร
สรุปเป็นอุบัติเหตุเหรอ
เขาบอกมาแบบนั้นนะครับ
คุณเชื่อเขาสินะ คุณเอกภพ ออนอยากจะหย่าค่ะ
ฮะ แต่เขาไม่ยอมแล้วก็จะเข้ามาทำร้ายมีน มีนพยายามจะช่วยเขานะคะ แต่ก็ไม่ทันค่ะ
อาหารพวกนี้แทบจะเป็นเมนูเดียวกับที่เจอบนโต๊ะบ้านพี่รัน แล้วก็ผ่าเจอในกระเพาะอาหารของพี่รันตอนชันสูตรศพเลยนะสิ
ไม่รู้สึก ว่ารักทลายตอนไหน รู้ก็วันที่ใจทั้งใจมีแต่เธอ คำว่ารักเธอ